สูงดี
24 ตุลา 2563 อันนี้กี่โมง
กี่โมง 7:39 นาที
อืมใช่เหรอ ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ ไม่น่าใช่นะ
บ้าเหรอไม่ใช่7 โมงผิด4
ดูดิ
โมงครับ
ไม่ใช่
5 โมงละมั้ง <laughs> 5:39 นาที
เปิดดูนาฬิกาดิ ให้ดูนาฬิกา
5 โมงครับ 17 นาฬิกา
อ๋อ 17:39 นาที
เริ่มจะชินเลยเฮีย ขาไม่สั่นแล้ว
ขึ้นมาข้างบนไม่น่ากลัวหรอกมันน่าหวาดเสียวตรง ด้านล่าง
เห็นวัดด้วยวัดคลองแปะ
อืม
พระอาทิตย์แดงแล้ว รถผ่านมาผ่านไปผ่านมาไม่มีใครมองเห็น หลับไอเฮียอยู่ข้างบนนี่ เฮียแท้งปูนกับ ตึกนั่นอันไหนมันสูงกว่า
ลองนอนดูดิตึกนั้นน่าจะสูงกว่านะ
ใช่
อืม เรามองไปยังโดนบังอยู่เลย แต่นี่มันน่ากลัวกว่าเพราะมันเล็ก